พูดถึงเรื่องของการเมืองครับไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อย
ครับคุณผู้ชมครับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้แสงสปอตไลท์สายการเมืองเนี่ยก็สาดส่องนะครับไปยังพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็จับตากันว่าเอ๊ะใครจะมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยภายหลังจากที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับได้ยื่นหนังสือลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เนี่ยโดยไม่ให้เหตุผลถึงปัญหาสุขภาพก็ทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถซึ่งจากความเคลื่อนไหวของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมครับก็มีความน่าสนใจเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่านายชัยชนะเดชเดโชสสจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขออภัยครับนครศรีธรรมราชแล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้โพสต์ภาพลง Facebook ส่วนตัวแล้วก็มีภาพที่ถ่ายคู่กับนายกรจาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมข้อความระบุว่าคิดถึงเลยเจอกัน ฟ้าวันใหม่สดใสเสมอครับนี่ก็ทำให้เหล่าบรรดาคอการเมืองเนี่ยก็จับจ้องว่าจะเป็นการถอดรหัส ทางการเมืองอะไรหรือเปล่าจะเป็นการทาบทามให้คุณกรณ์จาติกวณิชเนี่ยมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ ในขณะที่นายอนุชาบูรพชัยศรีสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้โพสต์ภาพรวมตัวของสมาชิกและก็อดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันลงใน Facebook ส่วนตัวโดยภาพนั้นก็มีการปรากฏภาพถ่ายร่วมคู่กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายสามารถมะลูลีม สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ นายยุพานานาอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองอดีตผู้สมัครสสกทมนะครับพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมกับข้อความระบุว่ากลับมาเจอกันในงานพื้นที่ที่เคยเป็นสสเขตกันมาก่อนครับ นี่คุณผู้ชมก็เป็นความเคลื่อนไหว
ครับ พูดถึงเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้นะครับก็ยังอยู่ในหน้าสื่อมาตลอดนั่นก็คือคุณเทพไทเสนพงศ์นะฮะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้โพสต์ลงใน
ครับ
Facebook นะครับบอกว่าถ้าประชาธิปัตย์ยึดอุดมการณ์จะไม่มีวันตายโดยในคลิปวิดีโอที่คุณเทพไทได้พูดเนี่ยบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมไม่พูดเรื่องการลาออกของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ดูกระไรอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วแต่เป็นศิษย์เก่าเป็นคนที่เกิดทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์จนผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองหรือผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองจึงขอแสดงความคิดเห็นในฐานะคนนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาธิปัตย์ก็แล้วกันนะครับโดยใจความนะครับคุณเทพไทเนี่ยได้ระบุว่า คืนพรรคประชาธิปัตย์ให้กับ3อดีตหัวหน้าพรรคสิเชื่อว่าคนมีความคิดเป็นคนที่มีความคิดความอ่านจะนำพรรคไปสู่เป้าหมายทางการเมืองได้นะครับ
เฉลิมชัยศรีอ่อนได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ฟังคุณเทพไทเพิ่มเติมฮะ
ทันทีที่ทราบข่าวว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรครู้สึกตกใจ และไม่คาดคิดว่านายเฉลิมชัยจะลาออกแบบทันทีทันใดเช่นนี้ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยแสดงความเห็นผ่านคลิป TikTok ไปว่าอยากจะให้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบัน เสียสละ โดยการลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคยกชุด และก็คืนพรรคให้กับผู้อาวุโส ที่ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ คือนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ซึ่งทั้งสามท่านเป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน คงจะมีความคิดอ่านและนำพาพรรคประชาธิปัตย์ไปสู่เป้าหมายทางการเมืองได้
แล้วก็คุณเทพไทบอกว่าผมเนี่ยได้ออกคลิปมา 2-3 วันมีคนเข้าชมจำนวนหลายแสนคนแต่คลิปที่สำคัญคือความเห็นของคุณปลื้มหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลซึ่งเป็นนักวิจารณ์การเมืองแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดคุณปลื้มได้แสดงความคิดเห็นผ่านในไลฟ์สดบน YouTube แล้วก็นำมาตัดต่อเป็นคลิป TikTok แล้วก็มีสื่อโซเชียลนำไปขยายผลจำนวนมากบอกว่าประชาธิปัตย์ควรคืนให้กับนายอภิสิทธิ์แล้วก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่านักการเมืองในปัจจุบันที่เป็นหัวหน้าพรรคและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีการเลือกตั้งครั้งหน้าจะขึ้นเวทีดีเบตกันเนี่ยเชื่อว่านายอภิสิทธิ์กินขาด
อืม
ยังไม่เห็นตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคใดที่จะเอาชนะนายอภิสิทธิ์ได้พร้อมพูดถึงสรรพคุณของนายอภิสิทธิ์มากมายซึ่งมีหลายคนเชื่อและยอมรับเพราะคุณปลื้มเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคประชาธิปัตย์พูดแบบตรงไปตรงมาเป็นข้อมูลที่มีเหตุผลน่ารับฟังส่วนผมเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์แล้วจะคืนประชาธิปัตย์ให้กับนายอภิสิทธิ์ก็ไม่สมเหตุสมผลจึงเรียกร้อง ให้คืนกับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง3ท่านที่ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ ในวันนี้เมื่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อนตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไปแล้วทางพรรคต้องหาผู้นำคนใหม่และเชื่อว่าระยะเวลาที่ยังเหลืออยู่นับจากนี้เป็นต้นไปนับถอยหลัง4เดือนตาม MOA ที่พรรคภูมิใจไทยทำกับพรรคประชาชนไว้นั้นคือการยุบสภาเลือกตั้งใหม่พรรคประชาธิปัตย์ยังมีเวลาเตรียมตัวและมีเวลาเตรียมพร้อมยังปรับตัวได้ทันแม้ว่าเวลาอาจจะกระชั้นชิดแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับขบวนองคาพยพต่างๆเพื่อลงสู่สนามได้ซึ่งก็อยู่ที่คนของพรรคประชาธิปัตย์จะคิดอ่านอย่างไร คุณเทพไทยย้ำว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียและไม่เสนอความเห็นใดๆเพราะเป็นคนนอกเป็นอดีตคนประชาธิปัตย์ไปแล้วแต่ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีขอให้สมาชิกผู้มีสิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์คิดให้รอบคอบว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเดินแนวการเมืองเชิงอุดมการณ์เหมือนกับ 80 ปีที่ผ่านมาหรือจะปรับเป็นพรรคประชาธิปัตย์ใช้เงินทุนใช้กระสุนแทนกระแสก็เป็นการกำหนดจุดยืนและทิศทางอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ในสนามเลือกตั้งถ้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้อุดมการณ์ยึดกระแสมากกว่ากระสุนก็อาจไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังว่า จะยิ่งใหญ่เหมือนกับในอดีต ก็ขอให้เชื่อมั่นและทำใจเพราะประชาธิปัตย์เคยใหญ่เคยเล็กเคยรุ่งโรจน์เคยตกต่ำมาแล้วขอให้รอเวลาและมั่นใจเชื่อว่าถ้ายังยึดมั่นในอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์อย่างแท้จริงประชาธิปัตย์จะไม่มีวันตาย
อืม
และคุณผู้ชมล่ะฮะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
คิดเห็นเหมือนกับคุณเทพไทยไหมว่าประชาธิปัตย์จะไม่มีวันตายคิดเห็นอย่างไรว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้า ประชาธิปัตย์ปรับทัพใหม่จะสามารถเรียกว่าก็กู้หน้า
อืม
กู้จำนวนสสเข้าสภาได้มากกว่าเดิมหรือไม่อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของประชาธิปัตย์ เนี่ยคุณเฉลิมชัยไขก๊อกลาออกให้ใช่ไหมปรากฏว่ามีคนเปรียบเปรยกับรวมไทยสร้างชาติ
ครับนั่นก็คือนายสนธิยาสวัสดีคุณผู้ชมครับก็ได้โพสต์ข้อความมาทาง Facebook เมื่อด้วยเช่นกันกรณีที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งระบุข้อความว่าความแตกต่างการรับผิดชอบของมนุษย์เฉลิมชัยลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่พีรพันธ์ที่มาจากผู้พิพากษาทำพรรครวมไทยสร้างชาติแตกเป็น3ก๊กมีปัญหาถือหุ้นปปช.เรียกสอบกอดเก้าอี้หัวหน้าพรรคแน่นเลยนี่ คุณสนธิยาเปรียบเปรย
คุณสนธยาว่าอย่างนี้เหรอ
ครับ
คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงครึ่งนี้เองนะครับไปดูหน่อยฮะที่พรรคภูมิใจไทยครับนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเข้าไปที่พรรคภูมิใจไทยนะครับนี่ครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าวันนี้นโยบายเนี่ยจะมาคุยกันเรื่องนโยบายที่จะต้องเขียนเพื่อนำไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาส่วนในเรื่องของชายแดนจะต้องมีการพูดคุยกันด้วยหรือไม่นะครับนายศรีหศักดิ์บอกว่าคงต้องคุยกันอยู่แล้วเมื่อถามถึงกรณีที่ตอนนี้มีกระแสในเรื่องของการปิดเปิดด่านนายศรีหศักดิ์ว่ายังไงก็บอกว่าตนคิดว่าเราต้องดูผลของการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ก่อนซึ่งดูจากผลที่ออกมาเนี่ยก็คือดีแล้วก็ต้องดูว่าเขาจะปฏิบัติตามหรือไม่ที่สำคัญเนี่ยคือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่และเราก็มาพิจารณามาตรการอื่นกัน เมื่อถามว่าส่วนตัวเนี่ยมองเรื่องของการเปิดปิดด่านชายแดนอย่างไรนายศรีหศักดิ์นะครับบอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนและย้ำว่าดูจากผลการประชุม GBC ที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกลาโหมอยู่เนี่ยที่ไปร่วมประชุมมาก็ต้องดูว่ามีการปฏิบัติตามนั้นหรือไม่ แต่โดยทั่วไปผลการประชุมก็ออกมาดีอยู่ที่การปฏิบัติ เมื่อถามว่าหลายฝ่ายกดดันไม่อยากให้เปิดด่าน
ก็ผมคิดว่า
นายศรีศักดิ์ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศในมองยังไงตนคิดว่าเราต้องมาดูกันก่อนว่าสิ่งที่คุยกันเขาจะปฏิบัติตามนั้นหรือไม่ซึ่งต้องยอมรับว่ามีประเด็นที่สร้าง มีประเด็นที่สร้างสรรค์หลายเรื่อง
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยก็คือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ฟังเสียงว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฮะ
ต้องคุยกันก่อน
ตอนนี้ก็มีกระแสเรื่องของการเปิดด่าน
ก็ผมคิดว่า เราต้องดูผลของ GBC ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็ออกมาในทางที่ดีนะครับ แล้วก็ดูว่ามีการปฏิบัติตามนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วสำคัญคือ ความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ แล้วเราก็มาพิจารณามาตรการอื่นๆนะครับ
ส่วนตัวท่าน ส่วนตัวท่านมองเรื่องนี้ไงบ้างครับปิดเปิด
ก็อันนี้เป็นเรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับ ผมก็ดูจากผลการ GBC ที่ท่าน รัฐมนตรีช่วยณัฐพลแถลงไปนะครับ เราก็ต้องดูว่ามีการปฏิบัติตาม แต่โดยทั่วไปผลการประชุมก็ ออกมาดีนะครับ แต่ อยู่ที่การปฏิบัตินะครับ
ตอนนี้เหมือนหลายฝ่ายเองก็กดดันว่าไม่อยากให้เปิดด่านนะครับ มองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ครับผมคิดว่าเรามาดูกันก่อนว่าไอ้สิ่งที่คุยกันเนี่ย เขาทำตามนั้นหรือเปล่านะครับ มันก็มีประเด็นที่สร้างสรรค์หลายเรื่องนะครับ และสุดท้ายก็คือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาทางกัมพูชาเองไม่ค่อยที่จะยอมรับผลการประชุมเท่าไหร่
ก็คราวนี้ดูทุกอย่างเขาก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูในทางปฏิบัตินะครับ
ก็ดูจาก การตอบคำถามนะฮะของคุณศรีศักดิ์แล้วก็คือยังสงวนท่าทีอยู่แหละพูดง่ายๆวันนี้นักข่าวอ่ะอยากจะถามก็ถ้าถามตรงๆก็คือว่า
ครับ
ท่านในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเห็นควรว่าจะให้เปิดหรือให้ปิดด่าน
อืม
ถ้าถามตรงๆนะแต่ว่าวันนี้ท่านก็ไม่ได้ตอบตรงๆแบบนั้นก็ต้องไปดูผลการประชุม
ครับ
GBC
ครับ
อย่างที่ท่านอธิบายมาซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันก็มีรายละเอียดตรงนั้นอยู่แต่ว่าวันนี้ที่เข้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คือจะมาคุยเรื่องนโยบายที่จะต้องเขียนเพื่อไปแถลงต่อรัฐสภานะครับ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ